สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุน วันนี้จะมาพูดถึง วิกฤตนิดนึงนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับ วิกฤตที่ทำให้ตลาดหุ้น ตกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตซับไพรม์นะ วิกฤต ดอทคอม หรือแม้กระทั่งโควิด สิบเก้า นะครับ ที่ผ่านมานะ เพราะฉะนั้น วิธีป้องกัน วิกฤต ที่สาย วี ไอ อย่างเราใช้คืออะไรนะครับผม ก็คือ การอดอดทน อดทนรอนะครับผม รอให้วิกฤตมันเกิด แล้ว เราค่อย เข้าไปซื้อนะครับ เข้าไปซื้อใน ธุรกิจที่เรามั่นใจ ธุรกิจที่เรา ศึกษามาเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นงบดุล ไม่ว่าจะเป็น ลูกค้าใช้ซ้ำหรือเปล่า มีคูเมืองป้องกัน คู่แข่งเข้ามาหรือเปล่า ต้นทุนเพิ่มขึ้นหรือเปล่า บริษัทเติบโตเอง โดยไม่ต้องลงทุน มากขึ้น ต่างๆพวกนี้จะเป็นเกราะป้องกันอย่างหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่เราจะลืมไม่ได้เลยก็คือ ถ้าเราจะเข้าไปช้อนได้ เราก็ต้องมี เงินสดนะครับ สิ่งที่เราต้อง เตรียมไว้ตอนนี้ก็คือเงินสดนะครับ อย่าเอาเงินสดไปลงในพอร์ตทั้งหมดนะครับผม เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่า วิกฤตมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะ ซึ่งตอนเนี้ย หลายๆอย่างมัน คนทั่วไปเขาก็จะเรียก เอ ไอ Bubble นะ ฟองสบู่ เอ ไอ นะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่า มันจะแตกเมื่อไหร่ มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว นั่นแหละคือจังหวะ ที่ดีที่สุดของ เอ ไอ เอ่อ ของ วี ไอ นะครับ ที่เราจะเข้าไปช้อนซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยนะ ให้เรามีเงินสด แบ่งไว้สัก สิบถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับผม แล้วก็สินทรัพย์อีกอย่างหนึ่งที่ควรจะมีติดไว้ อย่างน้อยๆก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ทองคำนะครับ ทองคำเนี่ย มูลค่า ราคามันอาจจะขึ้นขึ้นลงลงนะ แต่มูลค่าไม่ไม่เคยตกเลยนะครับ จาก ย้อนไปหนึ่งปี ย้อนไปสองปี